อันนี้วิธีพับที่นอนให้เด็กอนุบาลนะคะ บอกให้ทำถูกวิธีและสวยงามนะคะ หวัดดีกล้องหน่อยพนักงานจ้า นี่แหละค่ะพนักงานจะสาธิตนะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่มีลูกโรงเรียนอนุบาลนะคะ บึ๊บนี่พับสองพับเข้ามาหากันก่อนนะคะ นี่อ้าว สอนคุณแม่อนุบาลที่มีลูก อนุบาลที่ว่าเวลาพับที่นอนให้เด็กๆเนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ บึ๊บนี่พับมาสองบึ๊บนานชนกันนะคะตะขบชนกันนะคะแล้วก็ขาเหน็บไว้นี่ อันนี้ตรงหมอนนะคะ บึ๊บนี่ เห็นไหมคะ จัดข้างในให้สวยๆ เนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะป้ายก็ติดตามนี้เลยนะคะ สังเกตป้ายด้วยนะคะป้ายชื่อป้ายโลโก้ของเด็กนักเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ นี่ เห็นไหมล่ะคะ มือใหม่อ่ะมือกดหน่อยมันเป็นฟองนุ่มที่นอนเบาะที่นอนเด็กอนุบาลนะคะ บึ๊บนี่เห็นไหมคะ สวยงาม ที่แรปเข้ามาก็จัดเพื่อความสวยงามให้เด็กนะคะ บึ๊บนี่ นะคะ บึ๊บนี่ค่ะ แล้วก็จัด ดูแลความเรียบร้อยนะคะป้ายสติกเกอร์ต้องติดแบบนี้นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะทีนี้ก็ให้เด็ก เก็บจากโรงเรียนมาซักหรือให้คุณแม่จัดไปให้ ลูกๆตอนไปโรงเรียนนี่แหละค่ะ เห็นไหมล่ะคะยากไหมคะ ดูวิธีติดสติกเกอร์ด้วยนะคะว่าติดระดับไหนเวลา พับเข้าไปอะค่ะจะติดด้านหลังของเบาะนะคะ สังเกตนะคะติดด้านหลังของเบาะนะคะ จะติดตรงนี้หรือจะมัดก็ได้เรียกสเต็ปไหนสเต็ปหนึ่งแต่ถ้าติดตีนตุ๊กแกเด็กเขาก็จะ ติดง่ายเจ็บง่ายกว่าถ้าเด็กมาผูกมาอะไรอ่ะเด็กก็จะผูกไม่เป็นนะคะ นี่ กระชับอะไรก็เลื่อนเอานะคะ นี่ไง สวยงามยังเอ่ย เส้นตรงยังเอ่ย เอาป้ายชื่อตั้งขึ้นให้ผู้ปกครองเห็นที่ว่าเวลาปักป้ายชื่อลูกเวลามัดเสร็จแล้วจะต้องอยู่อย่างนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็หิ้ว ทีนี้หิ้ว นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ หิ้วปิ๊กไปกลับซ้ายกลับขวาให้ผู้ปกครองดูหน่อยว่าป้ายชื่อควรอยู่ตรงไหน นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ จะออกมาแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ